สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงสวนทุเรียนของพี่ณนะครับ ที่บ้านชำตะเลืองอำเภอ เขาคิชฌกูฏนะครับ เรามาติดตามผลงานไม้ชั้นหนึ่งสามและไม้กินพัดนะครับ ที่ณเอามาดูแล ครับ ต้นทุเรียนนะครับ ตอนนี้ เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ อันนี้ครับทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่เมื่อก่อนนะครับ เป็นโรคใบท็อปลงนะครับ เรารักษาหายแล้วก็ตัดทิ้งรอ ให้แขนงต้นเกิดใหม่ครับ อันนี้ก็เกิดได้สองปีเห็นไหมต้นฟูกิ่งอวบแล้วก็ สามารถที่จะไว้ลูกได้นะ ได้สมบูรณ์ครับเป็นลูกดีลูกดกมากนะครับ ลูกมีความเขียวสมบูรณ์นะครับ พูสวยพูเป่งนะครับ แล้วก็ ใบนะครับดูสิครับ ใบมีความเขียวใหญ่สมบูรณ์ เนื่องจากได้ธาตุอาหารที่ครบทั้งสิบสี่ธาตุอะมิโนที่ครบทั้งยี่สิบชนิดที่พืชต้องการนะครับ อันนี้ต้นห้าปีนะครับดูครับดกมากเป็นร้อยร้อยลูก นะครับ นี่ฮะ ทุกต้นนะครับ อันนี้ต้นสี่ปีนะครับเพิ่งมีลูก ปีนี้ปีแรกเห็นไหมฮะ ลูก เขียวใหญ่สมบูรณ์หนามสวย ทรงสวยนะครับเขาบอกทุเรียนปีแรกส่วนใหญ่แล้วหนามจะโตจะเป็นไอ้เคโบ มันอยู่ที่อาหารนะครับ ถ้าอาหารครบสิบสี่ธาตุอะมิโนที่ครบทั้งยี่สิบชนิด